ทุกคนลองสังเกตบนฝ่ามือของเรานะคะ แบดูดีๆนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่านิ้วของเรามีทั้งหมดเนี่ยอยู่ด้วยกันห้านิ้วใช่ไหมคะ และสังเกตบริเวณช่องระหว่างนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยดูนะคะ โครงสร้างมีอยู่ด้วยกันสามชื่อนะคะ ที่เราเห็นบนฝ่ามือของเรานะคะ ช่องระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ช่องนี้เขาเรียกว่าช่องสิ้นเปลืองค่ะ ใช้เงินเปลืองค่ะ วาสนาสิ้นเปลือง ถ้าตกมาล่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเส้นใจตกล่องสิ้นเปลือง คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ฆ่าได้ยามไม่ได้ค่ะ หรือว่าวาสนาตกช่องสิ้นเปลือง มีเงินนะคะ มีเงินใช้จ่าย แต่ว่าใช้จ่ายแบบ เกินตัวแบบหมดไปอ่ะ คุณได้เงินมาแล้วหมดไป คุณได้เงินมาแล้วหมดไป วาสนา สิ้นเปลืองหมดไปนะคะ ต่อไปช่องที่สองนะคะ ก็คือช่องระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางค่ะ เรียกช่องนี้ว่าช่องผิดหวังค่ะ ช่องผิดหวังนี้นะคะ ทุกคน เราจะเห็นได้ว่ามีเส้น ที่เด่นๆนะคะ ก็คือเส้นวาสนาตกช่องผิดหวังก็คือไปยังเนิน ที่โผล่ขึ้นมาแล้วตกช่องผิดหวังเลยเนี่ย อันนี้ก็คือวาสนาผิดหวังเลยนะคะ ผิดหวังจริงๆค่ะ ได้มาแล้วผิดหวังค่ะ ได้มาแล้วผิดหวัง และถ้ายิ่งมีเส้นอาทิตย์สวยๆนะคะ แต่ว่าตกช่องผิดหวังเนี่ย มันก็เป็นน่าเสียดายมากเลยนะคะ คือเป็นเส้นที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีเกียรติยศนะคะ มีชื่อเสียงคนรู้จัก แต่ว่า มีเกียรติได้ไม่นาน แล้วก็ผิดหวังค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องระหว่าง นิ้วนางกับนิ้วก้อยค่ะ เป็นช่องเสียหายนะคะ ช่องเสียหายนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ก็คือเส้นอาทิตย์ค่ะ ที่ตกช่องเสียหาย แล้วก็เส้นพุธที่ตกช่องเสียหาย การเจรจาพูดคุยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราพูดไปถ้าอะไรที่เรามีเส้นนี้ตกช่องนี้ เราก็ควรที่จะระมัดระวังนะคะ การพูดการจาอะไรอาจจะทำให้เราเสียหายได้ อาจจะทำให้เราเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรี เสียชื่อเสียงได้นะคะ ต้องระวังถ้าเรามีเส้นอาทิตย์ แล้วก็เส้นการเจรจาที่เราพูดไปแล้วตกช่องเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งสามช่องนี้นะคะจำไว้ให้ดี แล้วก็จำให้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่า เราจะเห็นได้ว่าบางคนใส่แหวน บางคนก็ไม่ได้ใส่แหวนนะคะ นี่คือแนะนำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธา แหวนที่แนะนำนะคะ ก็คือเป็นแหวนที่กลมๆเกลี้ยงนะคะ แล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีลายทะลุที่สามารถที่ทะลุได้นะคะ แหวนเป็นแหวนเป็นแหวนกลมๆเกลี้ยงๆเลยนะคะ อาจจะเป็นสีเงินสีทองหรือใส่สามกษัตริย์ก็ได้นะคะ ให้ดูว่า เรามีเส้นไหนที่ตกช่องนั้นเราก็จะใส่นิ้วนั้นนะคะ แต่ถ้าผู้หญิง แนะนำนะคะ ถ้า เส้นวาสนาตกช่อง สิ้นเปลืองนะคะ ให้แนะนำใส่แหวนที่นิ้วชี้นะคะ